อานิสงส์จุดประทีปเป็นพุทธบูชา ตอนพระปัญจทีปิกาเถรี เราได้ศึกษาถึงอานิสงส์ของการจุดประทีปเป็นพุทธบูชา อันเป็นประวัติของพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีอานิสงส์ ส่งให้มีรัศมีแผ่ออกจากพระกาย รุ่งเรืองสว่างไสว กว้างไกล ถึงหมื่นจักรวาล ตลอดพระชนมายุ และประวัติของพระอนุรุทธเถระ ซึ่งทำให้มีตาทิพย์ ที่ล่วงเลยเทวดาทั้งหลายในเทวโลก และเมื่อได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ก็ได้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในด้านทิพยจักษุ วันนี้ เรามาศึกษาประวัติ ของพระอรหันตเถรีนามว่า ปัญจทีปิกาบ้าง ซึ่งในอดีตชาติเคยจุดประทีปเป็นพุทธบูชาเพียง5 ดวง ว่าจะมีผลเป็นอย่างไร ในอดีตชาติ พระอรหันตเถรีรูปนี้ ท่านเกิดเป็นหญิง ในพระนครหังสวดี เป็นหญิงนักท่องเที่ยว ได้เที่ยวไปตามอารามต่างๆเพื่อแสวงบุญไปเรื่อยๆวันหนึ่ง ในระหว่างทางที่เที่ยวไปนั้น ได้พบต้นโพใหญ่ ซึ่งเป็นต้นไม้สัญลักษณ์แสดงถึงการตรัสรู้ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้นหนึ่ง ในวันพระข้างแรม เกิดความเลื่อมใส มีใจนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงนั่งลงที่โคนต้นโพ ทำความเคารพ ยกมือขึ้นประนมไหว้ ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าพระพุทธเจ้า มีพระคุณนับไม่ได้ ไม่มีบุคคลใด เสมอเหมือนจริงแล้ว ขอจงแสดงปาฏิหาริย์ ขอไม้โพนี้ จงเปล่งรัศมีให้เราเห็นด้วยเถิด จบคำอธิษฐาน ความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ไม้โพซึ่งไม่มีจิตวิญญาณ ก็เปล่งแสงสว่าง มีรัศมีสีทองสวยงามไปทั่วบริเวณ ด้วยอำนาจพุทธานุภาพ ท่านเกิดความเลื่อมใสเต็มเปี่ยม มีใจร่าเริงเบิกบาน ได้นั่งอยู่ที่โคนต้นโพ โดยมีพุทธคุณเป็นอารมณ์ตลอด7 วัน 7 คืน ในวันที่7จึงได้จุดประทีปขึ้น5 ดวง เป็นพุทธบูชา ที่โคนต้นโพนั้น ประทีปทั้งห้า ได้ลุกโพลงส่องแสงสว่างไสวตลอดคืน จนดวงอาทิตย์ขึ้น ด้วยอานิสงส์จากการจุดประทีปเป็นพุทธบูชานั้น เมื่อละโลกแล้ว ได้ไปเกิดในดาวดึงส์เทวโลก มีรัศมีกายที่สว่างไสวสวยงาม เป็นเจ้าของวิมานที่วิจิตรงดงาม มีนามว่า ปัญจทีปวิมาน ความสูง100 โยชน์ กว้าง60 โยชน์ มีดวงประทีปนับไม่ถ้วน ส่องสว่างล้อมรอบวิมาน มีทิพยจักษุเห็นได้ไกล เห็นได้ทุกทิศ ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง ซ้าย ขวา หน้า หลัง สามารถเห็นได้ทั้งกรรมดีกรรมชั่วที่บุคคลอื่นทำ แม้จะอยู่ในที่ไกล ก็เห็นโดยไม่มีอะไรมาปิดบังได้ ได้ท่องเที่ยวเกิดอยู่ในสวรรค์เป็นเวลายาวนาน ได้เป็นพระอัครมเหสีของท้าวสักกะเทวราช ถึง80 ชาติ เมื่อบุญลดหย่อนลงมา ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ได้เป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิ ถึง100 ชาติ แม้ขณะอยู่ในครรภ์ ซึ่งควรจะมืด ก็กลับสว่าง สามารถลืมตาเห็นสิ่งต่างๆได้เป็นอัศจรรย์ ไม่ว่าท่านจะเกิดในที่ไหน ก็จะมีโคมประทีปจุดส่องสว่างโดยรอบ นับแสนดวง ตลอดไปทุกชาติ ในภพชาติสุดท้าย ก็มีสตินึกถึงพระนิพพาน ปรารถนาจะได้นิพพานสมบัติ อันเป็นบรมสุขมาตั้งแต่เกิด พออายุได้7 ปี เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์อย่างง่ายดาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงทราบถึงคุณธรรม และคุณวิเศษ ที่ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงทรงพระราชทานอุปสมบท ยกให้ท่านเป็นภิกษุณี ตั้งแต่มีอายุได้เพียง7 ปี เมื่อเป็นภิกษุณีแล้ว ไม่ว่าท่านจะนั่งเข้าฌานอยู่ที่ไหน จะเป็นมณฑป โคนไม้ ปราสาท ถ้ำ หรือเรือนร้างว่างเปล่าก็ดี จะมีประทีปที่เกิดขึ้นด้วยอานุภาพบุญ จุดส่องสว่าง5 ดวง ในทุกที่ไป ด้วยผลแห่งการบูชาด้วยประทีป5 ดวง ในอดีตชาตินั้น และด้วยบุญลักษณะ ที่มีประทีปตามส่องแสงสว่าง5 ดวง ในทุกแห่ง ที่ท่านนั่งเข้าฌาน จึงได้นามว่า พระปัญจทีปิกาเถรี เป็นพระเถรีที่ฉลาดในสมาธิ ชำนาญในอภิญญา และมีทิพยจักษุ ที่รุ่งโรจน์สว่างไสวเป็นพิเศษ พระปัญจทีปิกาเถรี ได้เคยกราบทูลเล่าประวัติ ถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ด้วยอานิสงส์ที่ท่านได้ถวายประทีปเป็นพุทธบูชาในครั้งนั้น ทำให้ท่านไม่ต้องไปเกิดในทุกขติเลย เราจะเห็นได้ว่าการจุดประทีปเป็นพุทธบูชานั้น มีอานิสงส์มากมาย ทำให้ได้เสวยทิพยสมบัติอันเลิศ มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ได้มนุษย์สมบัติชั้นยอด เมื่อออกบวชก็บรรลุธรรมได้เร็ว มีทิพยจักษุเป็นเยี่ยม ในวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่าน มาสั่งสมบุญพิเศษ ติดศูนย์กลางกายไป ด้วยการจุดประทีปเป็นพุทธบูชา ที่มหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกัน